เนื้อหาสปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งศูนย์แปดห้าในตอนนี้มีชื่อตอนว่าการตายของเนเฟอร์เตอรี่คอบบ้า และหน้าปกในตอนนี้นี่ก็จะเป็นหน้าปกตามคำขอที่แฟรงกี้ที่เขานั้นกำลังพาเต่าตัวน้อยนั้นไปที่ทะเล ส่วนเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาหลังจากที่ราชาคอบบ้าเขานั้นได้เจอกับท่านอิมที่จู่ๆนั้นก็ได้ปรากฏตัวมาต่อหน้าเขา โดยที่ท่านอิมในตอนนั้นก็ได้พูดออกมาว่าฉันน่ะมีสองเรื่องที่จะบอกนายและก็มีหนึ่งคำถามที่จะถามนายเหมือนกัน ราชาคอบบ้าเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากเพราะว่าดูเหมือนราชาคอบบ้าน่าจะรู้จักชื่อท่านอิมอยู่แล้วซึ่งเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้แต่ว่าหนึ่งในยี่สิบกษัตริย์ แต่ว่าราชาคอบบ้านั้นยังไม่ทันจะพูดจบท่านอิมนั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่าเงียบซะถึงแม้ว่านายจะถามคำถามพวกนั้นไปก็ไม่ได้รับคำตอบหรอกนะเพราะว่าฉันสามารถบอกเรื่องราวกับนายได้แค่นิดหน่อยเท่านั้น ข้อแรกนั่นคือดีพวกเขาคือคนที่เคยเป็นศัตรูของพวกเราในอดีตถึงแม้ว่าในตอนนี้พวกของดีนั้นจะยังไม่รู้ความหมายเกิลชื่อของมันนัก เหล่านักวิชาการนั้นพยายามค้นหาเกี่ยวกับหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าส่วนเหล่าโจรสลัดนั้นก็พยายามตามหาพอนิกีฟ ทั้งหมดที่ฉันพูดมานั้นเป็นความผิดของลิลลี่หากว่าในวันนั้นเธอไม่ได้ทำพลาดแล้วก็พอนิกีฟน่ะมันก็คงจะไม่ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกแบบนี้ แต่ว่าสถานการณ์ในตอนนั้นมันก็ทำให้ฉันสงสัยเหมือนกันนะว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่ความผิดพลาดก็ได้ที่พอนิกีฟน่ะมันได้แพร่กระจายไปทั่วโลกในตอนนั้นแต่ว่ามันอาจจะเป็นแผนการหรือว่าความตั้งใจของใครบางคนหรือเปล่า โดยที่ในตอนนั้นท่านผู้เฒ่านั้นก็ได้ชักปืนออกมาชี้ไปที่ราชาคอบบ้าราชาคอบบ้าเนี่ยก็เลยเข้าใจทันทีนะว่าเขาเนี่ยคงจะไม่ได้มีชีวิตรอดออกไปจากห้องนี้แน่ ท่านอิมก็เลยพูดต่อนะว่าฉันเชื่อว่าคำตอบทั้งหมดนั้นจะต้องอยู่ในจดหมายที่ลิลลี่นั้นทิ้งเอาไว้แน่ นายเรียกเธอว่าราชินีลิลลี่แห่งตระกูลเนเฟอร์เตอรี่สินะแต่ว่าชื่อที่แท้จริงของคนที่เขียนจดหมายนี่คืออะไรล่ะ ราชาคอบบ้านี่ก็เลยถามนะว่าฉันน่ะจะเป็นยังไงหลังจากนี้ ห้าผู้เฒ่านี่ก็เลยบอกนะว่าชะตากรรมของนายน่ะถูกกำหนดไว้ตั้งแต่วินาทีแรกที่นายได้เจอท่านอิม ราชาคอบบ้านี่ก็เลยพูดขึ้นมานะว่าชื่อจริงของราชินีลิลลี่ที่เขียนมาในจดหมายนั่นคือเนเฟอร์เตอรี่ดีลิลลี่ และเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นท่านอิมเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมานะว่าดีในชื่อลิลลี่สินะ พร้อมกับจู่ๆในตอนนั้นก็มีลูกศรสีดำพุ่งเข้าแทงใส่ท้องของราชาคอบบ้าเขาอย่างจังแต่ว่าดูเหมือนว่าความสามารถนั้นจะไม่ใช่พลังของท่านอิม ซาโบที่แอบดูอยู่ในตอนนั้นก็เลยพุ่งเข้ามาและใช้ไฟของเขาโจมตีเข้าใส่ท่านอิมแต่ว่าท่านอิมก็ได้กลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่และมีปากขนาดยักษ์เกินกินเปลวไฟของซาโบที่โจมตีเข้าไปทางนั้น และยิ่งไปกว่านั้นท่านผู้เฒ่าจู่ๆพวกเขาเนี่ยก็ได้กลายร่างแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนั่นคือคนหนึ่งที่มีเงาที่ดูเหมือนนกคนหนึ่งเหมือนกับช้างหรือว่าหมูป่าอีกคนหนึ่งเหมือนกับปีศาจหรือว่าโอนิอีกคนหนึ่งมีควันที่คอเหมือนกับลูฟี่หรือว่าลูจิในตอนที่พวกเขานั้นใช้ความสามารถของพลังผลปีศาจให้มันตื่นขึ้น แล้วก็อันสุดท้ายนั่นคือเงาขนาดยักษ์ และเมื่อเห็นภาพเหล่านั้นซาโบแล้วก็ราชาคาบ้าเนี่ยก็เลยพยายามหนีออกมาจากที่นั่นซึ่งในตอนนั้นราชาคาบ้าเนี่ยก็ได้ขอร้องซาโบนะว่าได้โปรดเถอะบอกวีวีกับลูฟี่ด้วยว่าพวกเราเนี่ยก็ต่างเป็นคนตระกูลดีเหมือนกัน ซาโบไม่ได้ยินแบบนั้นก็เลยนึกย้อนไปในตอนเด็กว่าทั้งลูฟี่แล้วก็เอสเนี่ยก็ต่างมีดีแปลกๆเหมือนกัน เอสเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมานะว่าหลังจากนี้เนี่ยฉันจะให้นายมีดีเหมือนกันด้วยก็ได้นะฉันจะเรียกนายว่าซาดีโบก็แล้วกัน หลังจากนั้นราชาคอบบ้าเขานั้นก็ได้บอกซาโบเกี่ยวกับข้อความราชินีลิลลี่พร้อมกับราชาคอบบ้าที่บอกปกป้องพลกีฟ แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ข้อความของราชินีลิลลี่เนี่ยในตอนนี้เสียงของพวกท่านอิมนั้นได้บดบังมาไปจนหมด จะมีก็แต่ข้อความสุดท้ายที่เราจะได้ยินนะว่าจงชูธงให้รุ่งรุงสู่โลกซะ หลังจากนั้นราชาคอบบ้าก็ได้ยืนบังการโจมตีเพื่อที่ซาโบนี้จะได้หนีไปจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ซะ หลังจากนั้นราชาคอบบ้าก็ได้นอนตายอยู่บนพื้นซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดในตอนนั้นวาโปเนี่ยเขานั้นก็ได้แอบดูเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ในตอนนั้น ซึ่งเมื่อท่านอิมนั้นเห็นนะว่าวาโปนั้นอยู่ตรงนั้นวาโปเนี่ยก็เลยใช้ความสามารถของเขานั้นกินกำแพงแล้ววิ่งหนีไปทันทีการประชุมโลกนั้นก็เลยมีการประกาศนะว่าหลังจากนี้เนี่ยราชาคอบบ้าและก็ราชาวาโปเนี่ยจะไม่เข้าประชุมอีกแล้ว แต่ภาพมาที่วีวีที่ถูก ซี พี ศูนย์ นั้นจับตัวในตอนนั้นซึ่งเราจะได้เห็นเหล่า ซี พี ไนน์ เนี่ยในตอนนี้พวกเขานั้นได้กลายเป็นเหล่า ซี พี ศูนย์ และพวกเขานั้นก็ได้คุยกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชาลอตนั้นถูกโจมตีโซเลโอกับไซนั้นก็ถูกประกาศว่าพวกเขาคือโจรสลัดที่อยู่ภายใต้ธงของกลุ่มเจ้าสายหมวกฟาง ส่วนทางด้านฟูจิโทระเขานั้นก็ได้ปล่อยเหล่าทาสได้หนีไปจากมาริจัวโดยที่มีริวคุกิวนี่กำลังตะโกนด่าเขาในตอนนั้น และในขณะที่วาโปนั้นก็ได้หนีไปเนี่ยเขานั้นก็ได้พุ่งทะลุเข้ามาในห้องที่วีวีนั้นถูกจับไว้พอดี วีวีนั้นก็เลยใช้โอกาสนั้นจับวาโปนั้นก็วิ่งหนีไปพร้อมกันภรรยาของวาโปที่เห็นแบบนั้นก็เลยถามวาโปนะว่านายจะไปไหนกันนะ วาโปนั้นก็เลยตอบกลับมานะว่าฉันจะหนีไปให้สุดขอบโลกโดยที่ไม่มีใครตามหาฉันเจอยังไงล่ะ และสุดท้ายเนื้อหาทั้งหมดนั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคแล้วกับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ